นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะนี่ก็คือ잡채หรือว่าผัดวุ้นเส้นของเกาหลี สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel นะคะพากินพาเที่ยว แต่วันนี้ก็พาเข้าครัว อันนี้เป็นเมนูตามคำขอนะคะ มีน้องท่านหนึ่งเขาบอกว่าอยากจะรู้สูตรแล้วก็วิธีเทคนิคในการทำ잡채 잡채ก็คือเป็นผัดวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยนะคะวัตถุดิบข้างหน้านี่เห็นไหมคะมีวุ้นเส้น ที่แช่น้ำแล้วนะคะแล้วก็จะมีหมู นะมีส่วนประกอบต่างๆนะฮะก่อนอื่นที่เราจะแนะนำตัวอื่นนะเล็กแนะนำไอเนี้ยวุ้นเส้นก่อนวุ้นเส้นเราจะต้อง แช่น้ำพวกของเกาหลีมันเป็นเส้นบุกแล้วก็เส้นใหญ่นะฮะแช่น้ำเนี่ยก็คือเราก็จะมีวิธีการทำอยู่นะฮะหลายเขาเรียกว่ามันมีหลายแบบนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าวุ้นเส้นเนี่ย คือเส้นมันใหญ่และก็ยาว เพราะฉะนั้นก็คือใช้กรรไกรตัดหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ทำ เขาเรียกว่างานวันเกิด หรือว่างานมงคลเนาะเราทำกินก็ตัดมันหน่อยก็ได้นะฮะไม่ให้มันยาวเกินไป นะแล้วก็ หลังจากที่เราตัดเสร็จนะ เอามันออก ส่วนที่เราผักประกอบที่จะเตรียมนี่ค่ะเล็กใช้เป็น เนื้อหมูแต่เป็นหมูสันในนะฮะเราก็จะต้องมีวิธีการหั่นหน่อย นะฮะแล้วก็จะมีแครอท มีหัวหอม มีเห็ด แล้วก็เห็ดสองอย่างเลยนะคะเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดหอม แล้วก็จิกึมชีก็คือถ้าเป็นภาษาที่เราเรียกก็คือ ผักขมป๊อปอายนี่ค่ะนะคะนี่เป็นจริงๆแล้วผักพวกนี้จะไม่ตายตัวนะ คนไหนจะชอบใส่ต้นหอมใส่กุ้ยช่ายใส่อะไรใส่ได้หมดค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูสันในนะเนื้อหมูในเกาหลีเนี่ยนะคะ อันส่วนที่แพงที่สุดนี่ก็คือเป็น หมูสามชั้น แต่ไอ้สันในเนี่ยถือว่าถูกที่สุดนะเวลาเราเราเราหั่นเนี่ยนะคือท่อนมันยาวใช่ไหมเราตัดท่อนมานะเราก็มาตัดตามขวางอย่างนี้เลย เราอย่าเราอย่าตัดเป็นแบบ เขาเรียกไม่ใช่ทางขวางยาวอย่างนี้นะคะ เพื่อเพื่อที่มันจะเป็นเส้น ถ้าเราตัด เป็นลักษณะค่ะแบบเป็นหั่นเป็นแบบนี้ออกแบบนี้ออกมาเลย เวลาไปผัดเนี่ยคือมันจะเละนะฮะมันจะมีวิธีการหั่นสักนิดนึงไอหมูประเภทเนี้ย นี่ค่ะ หั่นตามยาวนะให้ทำให้มันเป็นเส้น พอเราหั่นหมูเสร็จนะก่อนอื่นเราก็จะมาหมักหมูก่อน นะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลยค่ะสามช้อน นะ ต่อมาเรามาใส่เนี่ยหมัดซุนก็คือเล็กไม่มีเหล้าดองขิงเนาะใช้เป็น เขาเรียกว่าเหล้าสำหรับหมักปรุงอาหารนะคะใส่ช้อนครึ่ง ต่อมาก็เป็นน้ำเชื่อม แล้วก็น้ำมันงา แล้วก็พริกไทย นะเราต้องหมักแช่ทิ้งไว้ก่อนนะ หลังจากเราก็จะใส่กระเทียม กระเทียมนี่คือหน้าร้อนอ่ะเลยทำเยอะเนาะ เพราะงั้นก็เลยต้องเอาใส่ช่องฟิตมันก็จะดูเป็นสีเหลืองใช่ไหมไม่ได้ใช้กระเทียมไอ้นี่เนาะสด หมักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นแครอท แครอทนี่ใจมากหรือน้อยตามใจชอบเลยนะคะ หั่นต้นหอม เรามาดูเห็ดหอมเห็ดหอมเราใส่เยอะได้นะคะ เห็ดนางฟ้าก็ล้างนะคะล้างแล้วก็ฉีกเล็กฉีกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัด นะแล้วก็จะมีนี่ค่ะผักกาดไอ้ ผักขมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไปลวกนะคะ เรา <coughs> ต้มน้ำให้เดือดนะคะเราใส่เกลือไปนิดนึง เราจะเอาผักลงไปลวกนะ ลวกจริงๆนะไม่ได้ต้มนะอันนี้ลวก แบบแรกเลยผัดหัวหอมนะ ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลย ก็ให้มันสุกประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอละ หลังจากนั้นเราก็จะมา ผัดหมูให้สุกนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะ คือปกติแล้ววุ้นเส้นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เราก็จะเอาไปต้ม นะ ต้มสุกแล้วก็เอาไปดรอปกับน้ำเย็นใช่ไหม แต่ทีนี้วิธีการทำของเล็กเนี่ยนะ เพื่อที่จะให้วุ้นเส้นอ่ะมันเข้าน้ำเข้าเนื้อกับไอ้เนี่ยค่ะ กับซีอิ๊วหรือว่าเครื่องปรุงเนี่ย คือเล็กจะไม่ใช้วิธีเอาไปต้มแล้วก็ไปลวกเนาะ ทีนี้เราจะต้มกับไอ้นี่เลยนะคะ เล็กจะใช้นะคะซีอิ๊วขาว นะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ทำเอาไปทำน้ำซุปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำมันงา นะ เพิ่มก็คือน้ำเชื่อมลงไป อ่ะ แล้วทีนี้ก็จะใส่น้ำ นะ อันนี้ถ้วยตวงของเล็กนะมันเป็น สามร้อยมิลลิลิตร เนาะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเป็น เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปต้มเลย วุ้นเส้นเห็นไหมคะมันก็จะเป็นสีใสข้างในนั่นหมายความว่าเธอสุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องไป drop กับน้ำเย็นนะคะ drop กับน้ำเย็นบางทีเราใส่เครื่องปรุงไปแล้วมันดูดเครื่องปรุงเราไปหายนะคะบางทีทำออกมาแล้วก็ไม่ค่อยน่ากินนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะหลังจากที่เราผัดทุกอย่างแล้วเอามาใส่รวมกันรวมถึงวุ้นเส้นด้วยนะคะ แล้วก็ ใส่ผักขมป๊อปอายลงไปด้วยแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราต้องชิมรสก่อนนะเพราะว่า หมูของเราเราก็หมักกับซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่เครื่อง นะที่เราไม่ใส่นี่ก็คือเฉพาะไอ้นี่เฉยๆผักนะ เดี๋ยวจะให้ลูกสาวมาช่วยหน่อย โจกีช่ำกิรุม นะ ให้ลูกใส่น้ำมันงา โอเค ฮูชู ใส่พริกไทยลงไปซิโอ้โห ร้อนแล้วก็น่ากินมาก ก็คือมัน โจกีมนหยด อืมค่ะ แล้วใส่น้ำเชื่อม โอเค โจกี เอ่อทาชิดะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวห้ามบนบอกว่า เดี๋ยวให้ลูกสาวชิมให้หน่อย โอเคอันจ้าจ้า น้ำจ้าเอางั้นก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ให้ลูกสาวใส่งา เขาชิมเมื่อกี้เขาบอกว่าคือมันคือมันคือมันนะคะก็คือมันไม่ เค็มนะ โอเคค่ะอันนี้ก็คือ잡채 อันนี้คือ잡채นะ ไหนดูสิ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะนี่ก็คือ잡채หรือว่าผัดวุ้นเส้นของเกาหลีนะคะผักทุกชนิด นะคะสามารถใส่ได้ไม่จำเป็นต้องใจตายตัวนะแล้วแต่ความชอบนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ